นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องตามอดั้มซิ่งครับ ตอนนี้ก็กำลังจะย้ายรถนะครับ ย้ายรถไปจารพัต ปาทั่วปาทั่ว อยู่กับเอส วาย เดี๋ยวเราจะพามา ชมขึ้นเทรลเลอร์ไม่มีบันได เจ้าซานี่จะเดินทางกลับแล้วครับ โอ้ เก็บดินให้เขาก่อน เก็บดินครับแต่ง โอ้ จะขึ้นดำบ่ โอ้เบาเบา จะเอาดินน่าจะเอาดินไป ดินเหลือเยอะเหลือ ประมาณคันหนึ่ง โอ้ปลา ปลายักษ์ เรียกผิดต้องขออภัยครับผม ตักดินไปก่อนครับ โอ้ ถอยครับถอยก่อน ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังครับ คันนี้จะยิง หนึ่งเก้าห้าครับ ปลายักษ์ ปลายักษ์จัดให้ ปลาพั่ว ทีมงานไทยรัฐ ตาพั่วตาพั่ว โอ้ดินสวยมาก เสียดายมากเลยครับเมื่อเช้ามีช็อตเด็ดเลยครับ โอ้บันไดลง อืม ยังใหม่ครับยังใหม่ มาเยียงเครื่องเครื่องเงียบ อืม ตอนนี้ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ ตอนนี้ก็เก็บหินก่อนครับ เก็บดิน แล้วก็ย้ายรถ เอาเบาเบาเบา โอ้ เต็มแล้วครับเต็มแล้ว โอ้ เต็มพิกัด กระบะ โอเค แต่งทางกันครับ นานยังครับ
อะ
ออกนานยังครับ
อะไรนะ
ออก คันนี้ออกได้กี่ กี่เดือนกี่ปี
ได้ สี่เดือน
โอ้สี่เดือน
โอ้ห้าห้าวะ
ห้าเดือน
มกราคม
อืม
พฤษภาห้าเดือน
ครับ อันนี้ ครบห้าร้อยชั่วโมงแล้วเนาะเขามาถ่ายน้ำมันเครื่อง
พันกว่าแล้วนี่
พันโอ้ถ่ายสองครั้งแล้ว พันพันชั่วโมง
ถ่ายวันเครื่องสองครั้งแล้ว
ครับ
พันพันกว่าแล้ว
ทุกๆห้าร้อยชั่วโมง
ห้าร้อยชั่วโมงเขามาถ่ายครั้ง
ครับ
ห้าสิบชั่วโมงครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ห้าร้อยครั้งหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
หนึ่งพันครั้งหนึ่ง
ครับ
สามครั้งแล้ว
อืม
อันนี้มันพันกว่าเลย
ครับ
แต่มันทำงานไม่ค่อยได้หยุด
ครับนั่นแหละทำงานตลอด
โอ้รถเขาบอกรุ่นรุ่นเดียวกัน บางคันยังไม่ทันถึงห้าร้อยเลย
ใช่ครับ <laughs>
ยังไม่ทันถึงห้าร้อยอันนี้พันกว่าเกือบพันห้าเลยนะ
ครับ สวยเครื่องยังเงียบเลย ของทีมงานพยาชาติก็อีกคันของบ้านบึงครับ คันเดียวกันเลย
เออบ้านบึงออกหลังตัวนี้
อ๋อหลังตัวนี้
เออ
อืมครับ
บ้านบึงออก หลังตัวนี้
ครับเขา
เกือบสองเดือนมั้งหรือเดือนหนึ่งมั้ง
ครับ เขาติดปีกด้วยครับติดปีกขุดขุด คลอง
อายุบ้านบึงน่ะ
หนองนางครับอ่าผู้ใหญ่ชาติ
ตอน ตอนอยู่บ้านบึง เออรู้สึกว่าจะคันนี้ได้ถ่ายในมันเครื่องห้าสิบชั่วโมงนะ
อืม
เพราะว่าครั้งแรกห้าสิบชั่วโมงมันมาถ่าย
ครับ
ตอนบ้านบึงมันออกเพราะว่าตอนมันออกจากเกณฑ์มันจะไปส่งรถบ้านบึงเสร็จมันจะมาดูกันนี่
อ๋อ
ก็บอก
นี่เก็บดิน
เอ๊ะบ้านบึงวันนั้นเห็น เดือนที่แล้วเจอคนขับมันว่าเพิ่งได้สามร้อยกว่าชั่วโมง
โอ้ อันนี้เขา ย้ายไปที่ไหนไหม
ไม่ย้ายไปบ้าน ไอ้ บ้านแถวบ้านตองตรงนั้นนะ
อ๋อ
แถวบ้านกะพีน่ะ
อ๋อครับ
แถวบ้านกะพี
เดี๋ยวเราจะพามาชมมาขึ้นเทรลเลอร์ครับ ตาพัวครับอยู่กับนี่ครับทีมงานไพรัช
เปลี่ยนแล้ว
ของการงานขุดนะครับ
ไปรัฐจะนี่จะเปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นเป็นรัฐรุ่งเรือง
อ๋อรักรุ่งเรืองอ๋อจะเปลี่ยนใหม่แล้ว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่
อ่ารักรุ่งเรืองนะ อ๋อเปลี่ยนรักรุ่งเรืองนะครับ เราชมขึ้นขึ้นเทรลเลอร์ครับโอ้โห กลับเด็ดเลยครับนี่ ขึ้นสะพานเดียว โอ้ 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 โอ้เอาตัว ตัวตักกดบนรถเลยนี่ครับถอยรถเข้า โอ้ ถอยรถเข้า ไม่ต้องโอ้ไม่ต้อง เดินขึ้นนะครับ นี่ครับ ขึ้นมีหลายแบบนะครับผม ต้องมีคนอยู่ในรถด้วยครับ โอ้ นี่ โบกรถด้วยโบกขึ้นโบก โอ้อันตรายครับห้ามอยู่ข้างรถนะครับ เรื่องมาเลยครับ โอ้แก้ว เดินทางไปบ้านกระพีต่อ ไม่ว่าแถวบ้านตอง นี่ โอ้ ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ไม่เสียวเท่าไหร่ครับ โอ้ติดยูคา นี่ครับขึ้นเรียบร้อย ครับเดินทางปลอดภัยครับผม ขอคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ